ว้าวจุดนี้อลังการเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จุดนี้คือสถานที่ที่จะมุ่งหน้าเข้าไป ด่านเก็บเงินบางขุนเทียนเนาะพี่น้องเนาะที่มุ่งหน้ามาจากนะฮะ ทางบางใหญ่นะฮะมาจาก เดอะมอลล์บางแคเนาะพี่น้องเนาะเส้นทางกาญจนาหมายเลขเก้าที่จะมุ่งหน้าขึ้นทางด่วน อ่ากาญจนา หมายเลขเก้าฝั่งตะวันตกนะฮะที่จะไปเชื่อมต่อกับกาญจนาฝั่งตะวันออกนะฮะจุดนี้เป็นด่านเก็บเงินบางขุนเทียน ว้าวเห็นความอลังการของของการก่อสร้างถนนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จุดนี้คือนะฮะการก่อสร้างถนนที่เป็น ทางด่วนมอเตอร์เวย์ระหว่างเมืองนะฮะ มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง นั่นเองนะฮะที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่นะฮะบางขุนเทียนบ้านแพ้วปากท่อ โห ความอลังการบ่ให้บอกพี่น้องเอ๋ยฮะถนนเมืองไทย สวัสดีทักทายทุกท่านอีกเทื่อนึงนะฮะมื้อนี้บ่าวโบก็ถือว่ามีโอกาสได้เดินทาง บนเส้นทางแห่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ถนนเมืองไทย อลังการหลายเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเส้นทางที่เชื่อมต่อนะฮะ เชื่อมต่อระหว่างกาญจนาหมายเลขเก้านะฮะ ที่มุ่งหน้ามาจากบางนาก็ว่าได้นะฮะพระประแดงนะฮะสมุทรปราการนะฮะที่จะเชื่อมต่อไปทางด่วนนะฮะทางด่วนมอเตอร์เวย์ระหว่างเมืองนะฮะมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง ที่จะมุ่งหน้าไป สมุทรสาครนะฮะเส้นทางประตูสู่ภาคใต้ ด้านขวามือจะเป็นเส้นทางขึ้นนะด้านซ้ายมืออาจจะเป็นเส้นทางลง ไปเชื่อมต่อกับถนนที่จะมุ่งหน้าไป อาจจะบอกเลยว่าเชื่อมต่อไปยังถนนที่จะมุ่งหน้าไปภาคตะวันออกของประเทศไทยได้น้องพี่น้องนอกชลบุรีนะระยองจันทบุรีนะจังหวัด ตราดตราด บอกว่าของกันได้ โอ้ นี่คือความอลังการพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะวันนี้บาวโบก็ถือว่า ได้อัปเดตการเดินทางของตัวเองอีกมื้อหนึ่งนะฮะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะเป็นวันหยุดของการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะฮะได้พาท่านผู้ชมนะฮะมุ่งหน้านะฮะเพื่อจะ อ่าเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางของตัวเอง ตอนนี้ก็ถือว่า ขึ้นมาทางด่วนแล้วพี่น้องทางด่วนกาญจนาหมายเลขเก้าที่จะมุ่งหน้าไปทาง บางนานะฮะหรือว่าไปตรงเมกะบางนาแยกวัสดุนะฮะเพื่อจะไปเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันออกหรือว่าจะไปเชื่อมต่อกับทางด่วนมอเตอร์เวย์นะฮะบูรพาวิถีนะฮะมุ่งหน้าไปทางภาคตะวันออกของประเทศไทยได้ หรือว่าจะไปลงทาง ถนนสุขสวัสดิ์เราไปน้องสุขสวัสดิ์ไปพระประแดงไปพระสมุทรเจดีย์หรือว่าจะไปถนนสุขุมวิทได้เชื่อมต่อกับถนนสุขุมวิทได้ที่จะมุ่งหน้าไป สำโรงนะฮะ สมุทรปราการ นี่คือภาพบรรยากาศของทางด่วนนะฮะ สวัสดีทักทายมือวันที่วันที่วันที่หนึ่งพี่น้องเอ๋ยเป็นวัน วันอ่าวัน วันวัน วันที่หนึ่งแห่งชาติเนาะเป็นวันหวยออก วันที่หนึ่งกันยา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเอง นี่คือภาพบรรยากาศการเดินทางของบาโบเนาะพี่น้องเนาะนี่คือทางด่วนที่มี หกช่องจราจรสองฝากฝั่งเนาะพี่น้องเนาะทางซ้ายและทางขวา เป็นเส้นทางแนววงแหวนรอบกรุงเทพมหานคร อีกหนึ่งเส้นทางของเมืองไทย วันนี้ก็ถือว่าภาพบรรยากาศท้องฟ้าก็แจ่มใสบ่มืดครึ้มปานใดหลังจากที่มีฝนตกมาเมื่อวานนี้ เดี๋ยวอีกจักพักหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะเราจะ พาท่านผู้ชมขึ้นไป อ่า ตัดกับ สะพานสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมที่เชื่อมต่อทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นทางเรียบด่วนนะฮะเรียบด่วน โอ้ เป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยพี่น้องเอ๋ยบันทึกการเดินทางเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าเห็นความอลังการของการก่อสร้างเนี่ยการก่อสร้าง ทางด่วนนะฮะจุดเชื่อมต่อของ อ่าทางด่วนบางขุนเทียนเนี่ยที่จะไปเชื่อมต่อ จะไปทางซ้ายถ้าหันหลังนะไปทางซ้ายก็จะไปสมุทรสาครถ้าไปทางขวาก็จะไป พระรามสองดาวคะนอง บางขุนเทียนท่าข้ามเนี่ยแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับถนนสุขสวัสดิ์นะด้านหลังเมื่อกี้นี้ อ้าว การเดินทางก็ถือว่าเริ่มไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็ถือว่าอยู่บนถนนนะฮะกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันตกเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้องนะท่านผู้ชมอาจจะเบื่ออาจจะนายนะฮะในการรับชมถนนหนทางนะฮะ ต่างมือต่างวันเวลาอาจจะบ่คือกันนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าบ่มีอิหยังมากมายในให้แก่ทุกท่านได้ตื่นเต้นเนาะมีแต่ภาพถนนลาดยางนะฮะมุ่งหน้าไป อ่าทางบางนานะฮะแต่ว่าจะ อ่า บางเองจะเชื่อมต่อลงไปทางอ่าสุขสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะเชื่อมต่อไป ทาง ซอยสุขสวัสดิ์นั่นเอง ทางซ้ายมือก็ถือว่าจะเป็นเรียบด่วนเนาะพี่น้องเรียบด่วนที่เชื่อมต่อมาจากบางขุนเทียนเนาะ เรียบไปทางเทียนทะเลแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ ถนนสุขสวัสดิ์ นะแล้วก็ประชาอุทิศนะก่อนที่จะถึงสุขสวัสดิ์อีกทีหนึ่งเนี่ยจะสังเกตเห็นด้านซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านล่างมือบาโบบาโบเองพี่น้องเลย เราถือว่าพิษลินพันกันขอโทษขออภัยพี่น้องเอ๋ยนะฮะทางผู้ชมทางที่มีข้อมูลนะฮะ ที่ชัดเจนกับฝากคอมเมนต์ใต้วิดีโอเลยเด้อพี่น้องเอ๋ยเจอเพื่อเป็นวิทยาทานในการเรียนรู้สำหรับทางผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ ด้านซ้ายมืออีกหนึ่งกิโลเมตรพี่น้องเอ๋ยจะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามศูนย์สามเนี่ยพระประแดงพระสมุทรเจดีย์ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการนั่นเอง เบาเองกับที่ถ่ายภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะจะสังเกตเห็นด้านซ้ายเด้อพี่น้องเลยจะเป็นทางที่เชื่อมต่อจาก บางขุนเทียนเนี่ยเทียนทะเลเนี่ยไปประชาอุทิศไป ถนนสุขสวัสดิ์นั่นเอง เดี๋ยวไปใกล้ๆจะเป็นสะพานนะสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมที่เชื่อมต่อนะฮะเชื่อมต่อเนี่ยข้ามข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะเชื่อมต่อทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะ ว้าวเป็นสะพานที่อยู่ในพื้นที่ของนะฮะ ตำบลบางหัวเสือนะฮะแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น พื้นที่ของเทศบาลปู่เจ้าสมิงพรายในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเช่นกันนะฮะบ่าวโบจะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามศูนย์สามพระประแดงนะฮะพระสมุทรเจดีย์ในพื้นที่ของถนนสุขสวัสดิ์นั่นเอง การเดินทางมาตั้งแต่บางขุนเทียนเก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนทุกทานพี่น้องเอ๋ยนะฮะหวังว่าทุกท่านคงสิมักในการเดินทางแบบมินิมินิของบาวโบเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเนี่ย ท่านไหนที่มาก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิ บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบสนับสนุนบาวโบโดยการบอกกดขามโฆษณาก็แล้วกันพี่น้องเนี่ย สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยสำบายดีสุขสวัสดี จงเป็นของทาน ไปแล้วไปแล้ว
สูงเจ็ดสิบ บรรยากาศบ้านช่องนี่ แลนด์สัตว์อะไร
จากทางด่วนก็ถือว่ามาเชื่อมต่อกับถนนมุ่ง ถนนสุขสวัสดิ์ที่จะมุ่งหน้าไปทางพระประแดง มุ่งหน้าไปเขตราชบุรณะนะฮะ มุ่งหน้าจนไปส้นกึก วงเวียนใหญ่นะพี่น้องเนาะ วงเวียนใหญ่พื้นที่ของ คลองสานแถวๆเจริญนครพื้นที่ของ คนแขก บ้านหม้อท่านั้นพี่น้องเอ๋ย อันนี้คือเขตของทุ่งครุเนี่ยครุในหรือครุนอกไม่แน่ใจเนาะ ครุนอกครุใน ก็จะมี เส้นทางการก่อสร้างนะฮะรถไฟฟ้าสายสี สายสีเขียวอ่อนหมดเลย
ผู้ใน ผู้นอก
อ๋อฝั่งซ้ายก็จะเป็นครุในฝั่งขวาก็จะเป็นครุนอก